ครับสิ้นเดือนมกราครับบรรยากาศกำลังลมเย็นโชยสบายๆนะครับ อันนี้เป็น เดี๋ยวย้อนกลับไปนะครับ ที่ชี้อยู่นี่เป็นเขายายเที่ยงนะครับ เห็นกังหันลมนะครับ อันนี้กล้องจะไม่ค่อยดีนะครับ เป็นเขายายเที่ยงนะครับ ถัดไปครับ อันนี้เป็นด้านหลัง เป็นเขาพริกนะครับ ที่อยู่ในชุมชนคลองไผ่ของเรานะครับ นี่บรรยากาศที่สวนนะครับ ก็เริ่มเข้าแรงแต่ยังไม่แรงมากนะครับ อากาศเย็นสบายๆเนี่ยครับ เราก็ช่วยกันรดน้ำนะครับ น้ำประปาไม่ไหลก็ใช้แรงคนนะครับ ก็เป็นเหนื่อยแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหากับเรามากนะครับ เป็นการเหนื่อยจากที่สวนนี่ก็คือเหนื่อยแต่มันก็สนุกมีความสุขนะครับ พอต้นไม้โตก็จะร่มรื่นกว่านี้นะครับ อันนี้เราก็ขุนไม้ป่าแล้วก็พยายามประคองให้รอดแรงนี้นะครับ พอรอดเราก็จะมีสวนที่ร่มรื่นนะครับ แล้วก็มีของกินนะครับ มีทั้งไม้ป่าป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ ให้เราได้ชื่นใจกันนะครับ ก็รออีกติดตามชมอีกไม่นานนะครับ